อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรียกว่าเป็นข่าวดีของชาวบ้านนะคะคือชาวบ้านที่ตำบลท่าชะม่วงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะเขาดีใจหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะแถลงชัดออกกฎกระทรวงแปลงที่ดินสปก.เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแก้ปัญหาการโอนกรรมสิทธิ์ให้ทายาทเปิดโอกาสให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนมากขึ้นค่ะ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่หมู่ที่10ตำบลท่าชะม่วงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเพื่อพูดคุยกับชาวบ้านค่ะหลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยความคืบหน้ากรณีการแปลงที่ดินสปก.เป็นโฉนดเพื่อมอบเป็นของขวัญให้แก่พี่น้องเกษตรกรนั่นนะคะจากการพูดคุยกับชาวบ้านก็พบว่าส่วนใหญ่ก็รับรู้เรื่องนี้แล้วและก็ดีใจที่รัฐบาลเห็นความสำคัญของเกษตรกรที่ผ่านมาก็มองว่ากฎหมายการถือครองที่ดินสปก.อย่างล้าหลังหลายอย่างยังมีข้อจำกัดโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการทำเกษตรยุคใหม่ต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เกษตรกรก็เลยจำเป็นต้องมีเงินทุนหมุนเวียนที่ผ่านมานะคะที่ดินสปก.เนี่ยไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ได้ยกเว้นกับธกส.แต่ก็จะให้สินเชื่อเพียง 50% ของราคาประเมินเท่านั้นอีกปัญหาก็คือเรื่องของการขอบ้านเลขที่ค่ะเพราะว่าสปก.เนี่ยกำหนดว่าที่ดิน1แปลง1แปลงเสรายถ้าหากว่ามีการสร้างบ้านอยู่อาศัยก็จะสามารถขอบ้านเลขที่ได้ไม่เกิน1หลังซึ่งบางครอบครัวเนี่ยมีลูกมากพอต้องสร้างบ้านเพิ่มมาอยู่ติดกันบนที่ดินแปลงเดียวกันเนี่ยก็ทำให้บ้านไม้ที่สร้างเนี่ยไม่มีบ้านเลขที่เกิดปัญหาในการขอหม้อแปลงไฟฟ้าต้องพ่วงจากบ้านหลังเดิมก็ทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ที่เรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ให้ทายาทก็ถือว่ายุ่งยากค่ะไม่เหมือนกับโฉนดทั่วไปไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมปัจจุบันชาวบ้านบอกว่าเข้าใจว่าที่ดินสปก.มีเจตนารมณ์ออกให้สำหรับเกษตรกรเพื่อทำการเกษตรแต่ถ้าเกิดแล้วบริบททางสังคมแล้วปัจจุบันลูกหลานเกษตรกรไม่ได้ทำการเกษตรเพียงอย่างเดียวพอเรียนจบบางคนก็สอบรับราชการได้บางคนก็ทำงานประจำในระบบประกันสังคมแต่ภูมิหลังของครอบครัวพ่อแม่ก็ยังทำสวนทำเกษตรหรือทำสองอาชีพควบคู่กันไปซึ่งกฎหมายสปก.เดิมกำหนดว่าคนกลุ่มนี้ไม่เข้าข่ายที่จะได้รับสิทธิ์จึงอยากให้รัฐบาลได้ช่วยพิจารณาด้วยว่าหากเป็นทายาทที่แท้จริงไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ควรได้รับสิทธิ์ที่ดินในมรดกแต่อาจจะกำหนดให้ชัดนะคะว่าสามารถถือครองได้คนละไม่เกินกี่รายและจำกัดไว้ว่าพื้นที่มรดกที่ได้รับไปถ้าเป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรยังคงต้องใช้เพื่อการเกษตรเท่านั้นค่ะลองไปฟังเสียงแรกค่ะ
ครับส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเกษตรกรจะได้มีการ แบบซื้อขายหรือว่าโอนให้ลูกหลานมันจะได้ง่ายกว่าจาก ดินสปก.นะครับเพราะมันจะโอนต่อกันให้ลูกหลานนี่มันจะยากกว่านะครับถ้าเป็นโฉนดขึ้นมาจะโอนให้ลูกให้หลานหรือว่า เราจะพูดถึงในการดังที่ว่าไป จำนองธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีราคาดีกว่าแล้วเกษตรจะได้เอามาทำทุนทำอะไรอย่างเงี้ยอยากให้จะเปลี่ยนกฎหมายว่าถ้าว่าลูกไปรับราชการหรือว่าไปทำงานที่เป็นอยู่ในส่วนของประกันสังคมให้มีสิทธิ์รับโอนจากพ่อแม่ที่เป็นทายาทที่แท้จริงได้นะครับมันจะได้ ให้ลูกหลานรับช่วงต่อไปถ้าเรา ตัดสิทธิ์ว่าลูกรับราชการแล้ว ดินจะโอนให้ลูกไม่ได้แล้วพ่อแม่ นึกว่าเสียชีวิตไปแล้วจะดินส่วนนั้นจะไปให้ใครคืนสปก.หรือยังไง
มีที่ดินนั้น5 ไร่ 3 งานแต่ว่า มันตกทอดมาจากพ่อเขาหน่อยนะเพราะว่าแต่ก่อนนะเขาจองกันถึงก็เพิ่งมาได้สปกก็เป็นชื่อยายเวียนรุ่นเรกนั้น ถึงก็ตอนนี้ปลูกยางอยู่ สามารถแบ่งแยกกันได้ไงแบ่งแยกเหมือนว่า แบ่ง แบบเป็นของใครของมันกันแบบนี้ยายมันคลุมเครือกันอยู่อันใช่ไหม อ่า ก็ดีใจ ดีใจนั่นแหละ <laughs> ถึงแม้ว่าดินมันฮิตนึงก็อยาก ให้มันเป็นโฉนดอะไรนะ ก็แค่นั้นแหละ
คือมันติดปัญหากับข้อบ้านเลขที่ ฟังเนียนไปขอบ้านเลขที่ที่สปก.9 ลายเขาให้บ้านเลขที่แค่2หลังถึงนี่มันย่างบ้านพี่ชายอยู่คนหนึ่งถึงขอบ้านเลขที่ไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้ตั้งอันนี้ไฟก็เลยก็ต้องพวงกันถึงก็ลำบากกันไปจะแม้เพราะว่าพวงไฟใช่ไหมถึงมันค่าไฟมันกระแพงมันเดือดร้อนตรงนั้นเลยถึงพอดีเราลานค้า มั่งลานซ่อมรถมั่งถึงก็ คือมันหลับนักกับขาไฟอันเพราะว่ามันขอบานเลขที่ไม่ได้ถึงอันนี้ก็ขาไฟ หม้อไฟแล้วก็ขอไม่ได้ตามกันไปคือเห็นด้วยมากๆเลยเพราะว่า คือดินสปก.เนี่ย คือสามารถเป็นโฉนดนี่ คือดีใจมากๆเลยสามารถโอนให้ลูกหลานหรือว่าแบ่งแยกให้ลูกหลานคนอื่นได้
ตรงนี้ก็มีอยู่10 ไร่ มียางอยู่แล้วก็ปลูกผัก ถ้า เขาทำเป็นโฉนดได้ไหมได้ถ้าทำได้ก็ดี ดีใจด้วยและจะได้มีสิทธิ์ทำหากินอันนี้เราก็แค่เฝ้าดูให้เขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลยขายก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
นายส้มชายชุมแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตำบลท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาก็ให้ข้อมูลนะคะว่าหมู่10ที่ตัวเองอยู่แล้วก็ดูแลอยู่เนี่ยมีพื้นที่รวม 13,125 รายโดย 70% ของพื้นที่ราว 7,000 รายเนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์สปก. 18% เป็นพื้นที่ป่าสงวนทุ่งเขียมแล้วก็ 12% เนี่ยเป็นพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ปัจจุบันชาวบ้านใช้ประโยชน์จากที่ดินสปก.ในการสร้างที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นแหล่งเพาะปลูกยางพาราปาล์มน้ำมันแล้วก็พืชผักเพื่อประกอบอาชีพเลี้ยงปากท้อง ส่วนตัวในฐานะผู้นำท้องที่ค่ะเห็นด้วยกับนโยบายนี้เพราะว่าเป็นประโยชน์อย่างมากกับชาวบ้านส่วนใหญ่ส่วนข้อกังวลเรื่องที่ดินจะตกไปอยู่ในมือของนายทุนไม้เนี่ยอยากจะให้รัฐบาลพิจารณาวางหลักเกณฑ์ตรงนี้ให้รัดกุมค่ะ
คือชาวบ้านเขาอยากได้สิทธิ์ อยากได้สิทธิ์ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งขอไฟฟ้า ขอบ้านเลขที่ตรงนี้สำคัญที่สุด ถ้าถามความรู้สึกของผมผมว่าดีนะครับ แต่ รัฐบาลต้องมองวิสัยทัศน์ให้ไกลไปกว่านี้ว่าเรากลัวว่ามรดกทั้งหมดนั้นมันจะเป็นของนายทุนเป็นผลดีกับชาวบ้าน เยอะนะครับเยอะเยอะ คือถ้าเป็นโฉนดขึ้นมาคือทุกอย่างมันใช้ได้หมดอ่ะ เราอย่าคิดถึงเรื่องจำนองนะสมมติว่าเราเนี่ยลูกเราสอบตำรวจได้แบบเนี้ยแต่เราต้องการใช้เงินสัก แสนสองแสนเราสามารถไปกู้ธกส.ได้ไปกู้ออมทรัพย์ได้ไปกู้สหกรณ์ได้เพราะเรามีโฉนดแต่ถ้าเป็นที่ดินสปก.เราทำอะไรไม่ได้ น่าสงสารชาวบ้านด้วยนะเพราะว่าเขาไม่มีเงินนะตอนนี้นะผมก็อยากได้โฉนด แต่ถามว่าชาวบ้านที่เขาถือครองโฉนดเขาถือครอง ไอ้สปก.มา20 กว่าปีนั้นเขาก็อยากได้โฉนด ทุกคนตอนนี้อยากได้หมด ถ้าผมดูที่ รัฐมนตรีท่านธรรมนัสให้สัมภาษณ์ เกว่า อยากมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวบ้าน ผมเห็นด้วย ที่สุดถ้าถามว่าคนในหมู่บ้านถ้าอยู่ตรงนี้หมดนะ ให้ยกมือได้เลยหมด
ซึ่งล่าสุดนะคะ 12 ตุลาคม 2566 ที่ประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ก็ได้เห็นชอบหลักการแปลงที่ดินสปก.เซ-01เป็นโฉนดหลังถือครองครบ 5 ปี เพื่อเอื้อประโยชน์ให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุน และก็ตกถึงมือทายาทในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน ยกระดับเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไข ก็คือ 1. การจัดที่ดินเนี่ยยังคงเป็นไปเพื่อประกอบเกษตรกรรมตามศักยภาพของพื้นที่ 2. คือสามารถเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรที่มีคุณสมบัติด้วยกันตามที่กฎหมายกำหนด 3. ต้องปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่สปก.กำหนด 4ค่ะสามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ทุกแห่งโดยเฉพาะสถาบันการเงินของรัฐ 5 ค่ะต้องถือครองสปก.เซ-01และทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่า 5 ปี โดยมีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไขนะคะจำนวน 1,628,520 ราย เอกสารสิทธิ์รวม 2,205,561 ฉบับ เนื้อเทรวม 22,079,407.67 ราย โดยสปก.นะคะจะทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนในการจดทะเบียนสิทธิ์และก็นิติกรรมต่างๆ เพื่อความโปร่งใสและการตรวจสอบได้ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะจะส่งมอบโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรกให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่เกษตรกรได้ภายในวันที่ 15 มกราคม 2567 แล้วก็จะทยอยให้สปก.จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยดำเนินการออกโฉนดให้กับเกษตรกรทุกจังหวัดที่เข้าหลักเกณฑ์ค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าเป็น
รอคอย
ข่าวดีนะคะของพี่น้องเกษตรกรก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ให้ทายาทแล้วก็เปิดโอกาสให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม อืม ค่ะ